เธอยืนบังทำไมออกอย่าไปยืนหน้าประตู
พอๆกันอยู่นะแต่ละคนีนะ
ม ใครสนใจเดินไปด้วยกันไหมคะเผื่อโดนล่า
เอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปด้วยเดี๋ยวเราเดินไปเป็นเพื่อนเอาไหมเราเป็นผีเราเดินเลย
ไม่ค่ะเธอเป็นผีค่ะเธอไม่ต้องมาใกล้ฉัน
ไม่สรุปไปกันหมดแล้วคือ
ใครโยนอะไรมาเนี่ย
ตาย
เธอโยนมาเหรอ
ไม่ใช่
มันหล่นต่อหน้าต่อตาอุ้ยเธอออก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 
ตามไปโยนของแล้ว
เธอฉันโดนล็อกกูตายกูตายแน่ๆ เธอยืนบังทำไมออกอย่าไปยืนหน้าประตู
มันเดินไปแล้วนะระวังนะ
มันเดินไปทางซ้ายแล้วน่ะ
ออกออกกูไม่อยู่แล้วมันล่าแล้ว
ออกมา
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
โยนของเล่นอีก ขยันโยนนะเราอ่ะ
เธอไม่เอาอ่ะเธอปิดประตูเหอะฉันตอบละ <laughs> ฉันไม่เล่นแล้ว เธอฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ป้าป้าป้า ตอบเสร็จยัง
เรียบร้อยค่ะวงละ
หาของเล่นต่อ
ผีขึ้นรถยังผีขึ้นรถยัง
เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ
ผีขึ้นรถยัง
อย่าทิ้งผมไว้นะอ่ะโทษที
<laughs>
โอ้ยกระตุก
โอเคไม่เป็นไรเราเป็นผีแคมป์ตัวต่อไปก็ได้น่ะ
อยู่เฝ้าแคมป์ไปกันไปอยู่เฝ้าแคมป์แล้วงานนะเอ้า
เอ้า ให้
อ่า
เว้ย
เขาเปิดมาล็อกเกอร์
ขึ้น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 
เว้ย
ขอบคุณครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เว้ยตกใจหมด
ขอบคุณครับเข้าแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นยังขึ้นยัง โอเค
พาเพื่อนมาด้วย